สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับน.ส.พ.NITIRUT ONLINE ทีมงานโจออนไลน์ผมพอดไปดีครับช่วงนี้เป็นช่วงเฮี้ยนดุหลอนนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ระหว่างหน้าปากซอยไผ่เตย 5 จังหวัดนครปฐมก็ ศาลข้างหน้านี่มีอยู่2ศาลคู่กันนะครับก็เป็นศาลเก่าแก่ในย่านนี้ครับที่มีผู้คนนับถือและกล่าวขานกันทั่วศาล แรกนี้ก็จะเป็นศาลแปะกงนะครับเป็นศาลแปะกงแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างที่ เป็นศาลเจ้าพ่อทุ่งเขาเมรุนะครับก็เป็นศาลเก่าแก่ในย่านนี้นะครับศาลศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในย่านนี้นะครับที่มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่นับถือนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีชาวบ้านในย่านใกล้เคียงนะครับเข้ามาบนบานศาลกล่าวนะครับก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ผลไม้แล้วก็น้ำต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดคนสมหวังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวก ชาวบ้านเนี่ยหรือว่าคนที่สัญจรผ่านไปมา เห็นก็จะมากราบไหว้ครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในย่านนี้ครับที่มีผู้คนนับถือและกล่าวขานไปทั่วนะเกิดใครสัญจรผ่านไปมาในเส้นทางนี้ก็เราแวะมาสักการะบูชาก็ได้นะครับก่อนเกิดก็เดินได้นะครับอยู่ระหว่างทางริมถนนติดอยู่ระหว่างหน้าซอยไผ่เตย 5 จังหวัดนครปฐมนะครับ ครับช่วงเฮี้ยนดุหลอนนี้ก็หมดเวลาแล้วครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่และนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องๆช่วงนี้ก็สวัสดีครับ